ความทุกข์ทรมานจากโรคภัยเริ่มหนักหน่วงขึ้น แต่ในยามที่ชีวิตดูเหมือนจะสิ้นหวัง พระพุทธเจ้าก็เสด็จมาเยี่ยมเธอ พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสกับนางวิสาขาว่า การทำทานด้วยใจบริสุทธิ์จะได้รับผลดีในอนาคต แม้ในวันนี้เจ้าจะทุกข์ยาก แต่บุญที่เจ้าทำไว้นั้นจะคุ้มครองเจ้าจากทุกข์และนำไปสู่ความสุขในอนาคต พระพุทธเจ้าแนะนำให้เธอมีสติระลึกถึงการทำทานที่เธอเคยทำ และให้รู้ว่าบุญที่เธอสะสมจะส่งผลดีในอนาคต แม้ชีวิตในปัจจุบันจะมีทุกข์บ้าง แต่กรรมดีที่เธอทำไว้อย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้เธอได้รับผลดีในภพหน้าหรือในอนาคต เมื่อพระพุทธเจ้าทรงสอนนางวิสาขาเช่นนั้น นางวิสาขาก็ได้ตั้งจิตมั่นในการเจริญสติและระลึกถึงการทำทานที่เธอเคยทำมา แม้ว่าร่างกายจะยังอ่อนแอจากโรค แต่จิตใจของเธอกลับแข็งแกร่งขึ้น เพราะเธอมั่นใจว่าผลกรรมดีที่เธอทำจะไม่สูญเปล่า วันเวลาผ่านไป นางวิสาขาค่อยๆฟื้นฟูสภาพร่างกาย จนกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง แม้เธอจะ